อำเภอปัว เปิดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ในกิจกรรมทำแนวกั้นไฟ เพื่อป้องกันไฟป่า เพื่อลดปัญหาหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บริเวณพื้นที่ดอยดินแดง ป่าชุมชน ป่าต้นน้ำ ของหมู่บ้านดอนชัย หมู่ที่ สาม ตำบลศิลาแลง อำเภอปัว จังหวัดน่าน นายสมเกียรติ อาจสัง นายอำเภอปัว เปิดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ในกิจกรรมทำแนวกั้นไฟ เพื่อป้องกันไฟป่าและหมอกควัน ในพื้นที่ป่าต้นน้ำ ป่าชุมชนของตำบลศิลาแลง โดยมีจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ วปร จิตอาสาพระราชทาน สมาชิก อาสารักษาดินแดน เจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าดอยภูคา และกำนันผู้ใหญ่บ้าน ในพื้นที่ตำบลศิลาแลง ต่างได้พร้อมใจกันร่วมกิจกรรมทำแนวกั้นไฟป่า ด้วยความสมัครสมานสามัคคี โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประมาณ หนึ่งร้อย คน ทั้งนี้ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คาดว่าจากสภาพอากาศที่แห้ง หากมีการเผาทำลายวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรตามวิถีชีวิตดั้งเดิมของเกษตรกร ซึ่งจะทำให้ฝุ่นละอองที่เกิดขึ้นจากการเผา แขวนลอยอยู่ในชั้นบรรยากาศ ปกคลุมทุกพื้นที่ ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตและสุขภาพอนามัยของประชาชน รวมถึงด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดน่านด้วย ซึ่งปัญหาหมอกควันไฟ ถือว่าเป็นปัญหาที่สำคัญและรุนแรง ส่งผลกระทบต่อประชาชนทั้งจังหวัด จำเป็นต้องทำการป้องกันและแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่จังหวัดน่าน เกี่ยวกับปัญหาหมอกควันที่จะเกิดขึ้น เป็นประจำทุกๆปี จากปัญหาไฟป่าและหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ตามนโยบายของรัฐบาลพร้อมทั้งควบคู่กับการรณรงค์สร้างความรู้ความเข้าใจกับประชาชน เพื่อให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคระบบทางเดินของหัวใจ เพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์ไร้มลพิษ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายน ทางอำเภอปัวจึงได้หมุนเวียนจัดกิจกรรมจิตอาสาทำแนวกั้นไฟ เพื่อป้องกันไฟป่าและหมอกควัน ลดฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ขึ้น ซึ่งตำบลศิลาแลงถือว่าเป็นตำบลนำร่องในการจัดกิจกรรมจิตอาสาทำแนวกั้นไฟเพื่อป้องกันไฟป่าและหมอกควัน ซึ่งป่าชุมชนดอยดินแดงถือว่าเป็นป่าต้นน้ำ ที่สำคัญของแม่น้ำ นอกจากนี้ได้เชิญชวนให้ประชาชนจิตอาสาพระราชทานและภาคส่วนราชการต่างๆ ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมตลอดระยะเวลาของช่วงฤดูแล้ง โดยไม่หวังผลตอบแทน โดยร่วมกันทำแนวกั้นไฟในพื้นที่ป่าต้นน้ำระยะทาง สามจุดแปด กิโลเมตร News ยี่สิบสี่ ประสิทธิ์ สองเมืองแก่น ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน